บ้านใครยังใช้วิธีนี้ติดเตาแก๊สกันอยู่บ้างครับ ต้องมาคอยลุ้น <laughs> ว่าจะติดหรือเปล่า แล้วถ้าใครยังติดไฟด้วยวิธีนี้อยู่แล้วก็ เลิกซะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้รุ่นแบบนี้ครับโอ้เอะโอ้เอะงอได้ แต่เอาจริงๆนะไม่รู้จะงอไปทำไม แต่ตอนที่ใช้งานน้องเขานะโอ้โหน้องเขาใช้งานได้ดีมากเลย กดปุ๊บติดโป๊ะกดปุ๊บติดโป๊ะแต่เพื่อนๆลองดูนะไอตัวเข็มที่เขาจะไว้ใช้ spark เนี่ยตอนนี้มันหายแล้วไม่มีแล้วดูดิ คือมันเสื่อมแล้วก็ไหม้ไปหมดแล้วนั่นเองเฮ้ยนี่ตอนนี้ได้รุ่นใหม่มาแล้วนะครับโอ้โหสีสันสวยงามจับถนัดมือแล้วดูนะดูไฟของเขาปื๊ดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะว่าเส้นไฟของเขาเนี่ยมันจะใหญ่มากขึ้นนะแล้วก็ไอตัวก้านเหล็กที่เอาไว้ใช้สำหรับในการ spark เนี่ยมันจะหนามากขึ้นนะมันไม่ได้เป็นเข็มแล้วเห็นนะปื๊ดของใหม่แล้ว ง่ายได้นิ่มๆ อีดอีดตัวนี้ที่จุดเตาแก๊สไฟฟ้าราคาหลักสิบผมลองให้แล้วกดได้เลย work